สวัสดีจ้าทุกๆคน เอา เดี๋ยวจะฟังข่อยอยากหัวข่อยเห็นหน้าข่อยข่อยอยากหัว <laughs> อยากหัวอิหยังข่อยอยากหัวของข่อยแหมข่อยเห็นหน้าข่อยอยู่ในกล้องแล้วข่อยอยากหัวมันบานแหม น้ำหนักข่อยขึ้นตั้งหลายโล น้ำหนักข่อยขึ้นอยู่ห้าโลแหม แต่ผัวข่อยก็หืมสั่นข่อยว่าข่อยหนักหกสิบสามแล้วอืม เอามาเข้าเรื่องกัน เพิ่นคบกับผู้ชายฝั่งยุโรป เพิ่นบ่บอกประเทศข่อยแหมเพิ่นก็เลยว่า แต่เพิ่นอยู่เมืองนอกจริง เพราะว่าข่อยเห็นในเพิ่นในเฟซอยู่ว่าเพิ่นจั่งใดจั่งใด ที่เพิ่นถ่ายเพิ่นหยังนี่ล่ะก็เห็นฮอดผู้บ่าวเพิ่นผัวเพิ่นนั่นล่ะ โอ้ย เจ้าได้ยินเสียงรถบ่ เดี๋ยว ข่อยหยุดคลิปก่อน เดี๋ยวข่อยมาต่อ อ้าวโอเค มาต่อ ที่นี่เพิ่นปีแรกน่ะเพิ่นรู้จักกันได้ เจ็ดเดือน เพิ่นบินมาหากัน เพิ่นอยู่นำกันเดือนหนึ่งเพิ่นก็ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นำกันพอกลับไปผู้ชายก็เลยขอผู้หญิงเป็นแฟน พอขอเป็นแฟนแล้วผู้ชายก็ support ผู้หญิง ปีที่สองเพิ่นเลยมาสองเทื่อมาอยู่เทื่อละยี่สิบมื้อ พอปีที่สามนี่ เพิ่นเลยเฮ็ดวีให้ผู้หญิงไปเยี่ยม ให้ไปเรียนรู้กันไปอยู่นำกันเพราะเพิ่นคิดว่าเพิ่นสิจริงจังแล้ว พอวีผ่านผู้ชายก็บินมาก็มาอยู่ไทยสองอาทิตย์ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่แล้วก็กลับไปพร้อมกันแล้วก็มา ปีที่สี่คือกันมาอยู่จั่งซี้ล่ะผู้หญิงก็ไปอยู่เทื่อละสามเดือนก็กลับมาพอปีที่ห้าเพิ่นเลยตกลงว่าสิแต่งงานกันแล้วก็คือบ่ได้จัดพิธีดอกก็ไปหาหาพ่อหาแม่แล้วก็ คืออ่าจดทะเบียนสมรสกันแล้วก็เฮ็ดวีตามไปอยู่ ระหว่างที่ไปอยู่หั้น ผู้หญิงเนี่ยก็ไปได้บัตรแบบ มันก็ได้บัตรชั่วคราวอยู่เนาะถ้าผู้ใดเออเมียฝรั่งเพิ่นจะรู้อืมแล้วก็ระหว่างนี้ทันได้สามารถว่าออกนอกประเทศได้แหมถ้าออกไปนี่คือเราก็ต้องนับหนึ่งใหม่แหม นั่นแหละ บัตรระหว่างรอรอบัตรที่อันนี้ก็ บ่ให้ออกนอกประเทศก็ให้อยู่หั้นก่อนเออ บ่คือแบบว่าบ่ให้กลับไทยน่ะแหม บัดนี้มันเลยถึงช่วงว่า ผู้ชายนี่ผู้ชายนี่ทุกหกเดือนเพิ่นสิ holiday เดะผู้ชายก็เลยบอกผู้หญิงว่าบอกเมียนี่ว่า ฉันจะไปเที่ยวไทย เมีย เมียก็เลยว่า เอ้ยเดี๋ยวเพิ่นพ้อกันทางเว็บเดทเด้เพิ่นรู้จักทางเว็บออนไลน์เว็บหาคู่ ผู้เมียก็เลยบอกว่าเธอสิไปจั่งใดเพราะว่าฉันนี่ออกไปนอกนำเธอบ่ได้ฉันจะกลับไทยนำเธอบ่ได้ผู้ชายก็เลยบอกว่าบ่ต้องห่วงฉันไปผู้เดียวได้ฉันสามารถฉันสามารถดูแลตัวเองได้ เธอไม่ต้องห่วงฉันฉันจะไปเองฉันจะดูแลตัวเองไม่ต้องห่วง ผู้เมียนี่ก็เลยว่าน้องเจ้าของเรื่องว่า เธอรอฉันก่อนได้ไหมรอให้ฉัน รอให้ฉันสามารถออกนอกประเทศได้นี่ค่อยไปด้วยกัน ผู้ชายก็เลยว่าฝรั่งก็เลยว่าไม่ได้แบบว่าฉันก็อยากไปแบบว่าฉันทำงานมาฉันเหนื่อยฉันอยากไปพักผ่อนที่ไทย ผู้เมียก็เลยว่าให้ไปโซนยุโรปที่ว่าใกล้ๆได้บ่ผู้ชายก็ว่าไม่ได้ผู้ชายบ่ยอมอย่างเดียวว่า ฉันเป็นคนยุโรปฉันเกิดมาแบบแถวยุโรปฉันเที่ยวเบิดแล้วมันบ่ได้ตื่นตาตื่นใจคือไทยเธอก็รู้ว่าฉันชอบเมืองไทยมากไม่งั้นฉันไม่เอาเมียไทยฉันไม่เอาเธอมาอยู่นี่หรอก เว้าจังได๋ผัวก็บ่ฟังว่าซั่นผัวก็ยืนยันสิไปไทยอย่างเดียว ในเมื่อห้ามเขาบ่ได้เพราะว่าทุกอย่าง ชีวิตของฉันนี่มันขึ้นอยู่กับเธอเนาะการเงินอีหยังทุกอย่างเขา support เบิดเนาะมาอยู่นี่งานก็ทันได้มีทำมาใหม่ ภาษาก็ปล่อยเมียไว้หมู่เจ้าเชื่อบ่ ปล่อยเมียถิ่มแล้วซึ่งประเทศที่อยู่อะยุโรปเนาะ มันบ่คืออังกฤษเด้ยกเว้นอังกฤษที่มันจะใช้ภาษาอังกฤษเนาะ นั่นแหละ นอกจากใช้ภาษาที่สามหมู่เจ้าเชื่อบ่ปล่อยเมียถิ่ม แล้วเพิ่นก็บอกว่าน้องเพิ่นบอกว่าปล่อยข่อยถิ่มยายแอ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปบ่โดนไปแค่ยี่สิบมื้อ นี่เมื่อข่อยห้ามผัวบ่ได้ผัวนี่ก็วางอันนี้ไว้เบิดเลยว่า ซื้อของในบ้านเพิ่นจะมีตู้แช่คือของปู่ข่อยมีของที่แช่ที่ว่าเป็นแข็งแล้วเพิ่นก็สอนเมียอยู่ว่าไปนี่ก็เอาบัตรนี่รูดหรือว่าเงินสดนี่เอาไปจ่ายหยังซี้เพิ่นก็บอกเมียเพิ่นไว้เบิดแหม นั่นแหละ ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆกันสิย่างไปเธอสิเอาหยังก็แบบ train เมียไว้เบิดแล้ว ฮอดเวลามื้อบิน ผัวกลับมาผัวกลับมาเองคือเมียบ่ได้ไปส่งสนามบินนะเพราะว่าเฮาบ่รู้เนาะเป็นคนจังซี่เขาก็ไปเองเขาบ่ได้ยาก ก็บ่ก็บ่หลายดอกกระเป๋าก็คือเป้ใส่หลังแล้วก็ไป ก็ส่งเมียไปพอมาฮอดไทยผัวน่ะบอกว่า ผัวจะไปพะงัน เออเมียเขาจะโอเคพอฮอดสนามบินล่ะ ผัวก็ ผัวก็บ่ได้หยังพอฮอดโรงแรมล่ะฮอดสนามบินฮอดโรงแรมผัวก็เลยส่งมาว่าฉันฮอดไทยแล้ว แล้วเมียน่ะบอกผัวตลอดเดะว่า ให้ซื้อซิมเน็ตอยู่สุวรรณภูมิที่ว่าที่ติดต่อกันได้ผัวบ่ซื้อหมู่เจ้าเชื่อบ่ ผัวบ่ซื้อแต่ผัวข่อยมายังอยู่นำกันผัวข่อยยังซื้อเลยพอเวลายามย่างไปหันไปนี่ข่อยนี่ล่ะเป็นคือข่อยเป็นโตใส่ไฟบ่ข่อยก็เว้ากับเพิ่นนะว่าแต่ผัวข่อยมานำกันนี่ผัวข่อยก็ซื้อเด้อแล้วว่าอ้าไปหันไปนี่ย่างไปวัดผู้ข่อยมักไปวัดเนาะแล้วหาหลงกันเนี่ยผัวข่อยจะได้โทรหาข่อยได้ผัวข่อยก็ยังซื้อซิมเลยอันนี้บ่ซื้อ แล้วเลยว่าน้องนี่เจ้าของเรื่องเลยว่า ยามสิใช้ อ่า ใช้เน็ตได้คือตอนเวลาผัวเจ้าของที่อยู่โรงแรมนอกนั้นไปไสเบิดมื้อบ่รู้เลย ยามมื้อเช้าผัวตื่นขึ้นมาผัวก็สิส่งแบบว่า Good morning เมียจั่งซี้เนาะอืม แล้วก็ถ่ายอาหารที่ว่ากินอยู่โรงแรมมา ระหว่างไปไสทั้งมื้อติดต่อบ่ได้เพิ่นจะมาอีกที ฮอดเวลามื้อฮอดโรงแรมเพิ่นก็สิส่งรูปว่ามื้อนี้ฉันไปไสมาแหน่ ถ่ายรูปทะเลถ่ายรูปนั่นรูปนี้ที่ไปนี่แหม บรรยากาศถ่ายมาให้เมียเบิ่ง แล้วก็คือ สามทุ่มครึ่งนี่ผัวผัวจินอนบ่ให้เมียโทรก็คือผัวจะปิดเน็ตเลย บ่อันนั้นเมียบอกว่าฉันขอร้องเปิดได้บ่แบบว่าบ่ต้องปิดเน็ตผัวก็ว่าบ่ฉันจะนอนฉันจะพักผ่อนเพราะว่าตอนยามมื้อเช้าฉันจะมีพลัง ฉันจะมี energy แบบย่างไปข้างนอกย่างไปที่แบบไปวิววิวน่ะฉันต้องกัดฉันมาพักผ่อนเธออย่าโทษนี่ฉันหลาย ฉันก็แสดงความจริงใจโดยที่ฉันแต่งงานกับเธอ เออ ถ้าฉันไม่รักเธอฉันจะแต่งงานกับเธอทำไมทำไมเธอไม่เชื่อใจฉันฉันเอาเธอไปอยู่นู่นด้วยฉันจดทะเบียนสมรสกับเธอ เออ น้องก็เลยว่ายายแอเจ้าคิดจังใด เอา ข่อยนี่น้อยเรื่องข่อยสิเป็นแสดงความคิดเห็นข่อยสิเป็นคนบ่แสดงความคิดเห็นข่อยสิเป็นหน้าที่ เอฟ ซี หมู่เจ้าเม่นมาเม่นกระนำเลยน้องบอกว่าเต็มที่ เต็มที่เลยเปิดให้น้องแน่เปิดโลกให้น้องแน่ แต่น้องอะ ข่อยคิดว่าน้องก็คิดคือข่อยคิดว่าสั่นน้องบ่น้องบ่ถามข่อยนี่เป็นคนบอกว่าแสดงว่าโตคิดคือพี่คิดแต่ว่าพี่บ่เม่นพี่จะให้ เอฟ ซี เม่นน้องบอกว่า บ่ต้องกัก ว่ามาเลย เน็ตนี่คือเมียติดต่อบ่ได้จะติดต่อได้เฉพาะตอนผัวอยู่โรงแรมแล้วผัวก็จะเป็นคนส่งมาเราจังสิได้คุยกับผัวนอกออกข้างนอกเป็นหยังจังบ่ซื้อซิมอันนี้ใส่เนาะหมู่เจ้าหมู่เจ้าก็ต้องคิดคือข่อยแต่ว่าข่อยบ่เม่นให้หมู่เจ้าเม่นเอาจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคลิปข่อยในเด้อ อ่าอ่ามีมีมีคนหนึงอยู่เพิ่นบอกว่า เพิ่นขอแบบเพิ่นก็ตีเพื่อก่อนละข่อยบ่ได้เครียดบ่ได้หยังเพิ่นบอกว่าบ่ให้ข่อยใส่ชุดนอน มาอัดคลิปมื้อนั้นแบบว่า ข่อยก็ยากหลายข่อยก็ลืมแบบคลิปในสตอข่อยบ่มีแล้วนะบัดนี้ข่อยเลยว่าเอ้าถ้าข่อยบ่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 ลงคลิปน่ะบางคนที่เพิ่นตามข่อยเพิ่นเบิ่งซุคลิปซุคลิปเพิ่นก็ถาเบิ่งซุมื้อข่อยก็เลยลงข่อยลืมเด้จนข่อยมาคิดพ้อว่าเอ้ยข่อยทันได้ลงคลิปนี่หว่าข่อยบ่มีคลิปลงข่อยก็เลยอัดก็คือแบบว่าขอโทษหลายๆจ้ะขอโทษขออภัยข่อยก็สิปรับปรุงเนาะว่าข่อยจะพยายามว่าให้แล้วก่อนแล้วก็จังมาอันนี้ลงเพราะว่าข่อยจะลงคลิปประมาณเที่ยงคืนข่อยจะลงคลิปใหม่ ที่ลงช่วงเที่ยงคืนเพราะว่าข่อยก็ถาคุยกับผัวข่อยนำแหม นั่นแหละผัวข่อยก็จะว่างข่อยก็จะได้คุยกับเรามื้อนึงข่อยจะคุยสองรอบบางเทื่อข่อยก็คุยรอบเดียวนั่นแหละข่อยก็แต่ว่าเวลานั้นเราสิถาข่อยแหมข่อยก็เลยลงตอนนั้นเลยมันจะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนเป็นมื้อใหม่เนาะกะข่อยก็สิขอบคุณหลายๆจ้าเพิ่นบอกว่ากดติดตามให้แล้วนะก็ขอบคุณหลายๆจ้า ก็สิ น้อมรับเด้ ถ้าถ้าเกิดว่ามีมื้อนึงข่อยพลาดพลั้งที่ว่าไปเอาชุดนอนอัดลงมาอีกใส่ชุดนอนแต่ว่าชุดนอนข่อยมันก็สุภาพอยู่ลายการ์ตูนพุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ <laughs> ก็คือแบบขออภัยหลายๆจ้ะสิพยายามข่อยบ่เครียดเด้อข่อยบ่เครียดข่อยเป็นคนอารมณ์ดีแต่คนมาเม่นลามกข่อยยังบ่เครียดเลยข่อยสั่งอันเดียวซุมการพนันน่ะมาเม่นเว็บข่อยอย่ามาหาเม่นอย่ามาหาเข้ามานั่นข่อยเด้อข่อยไล่ออกหนีเบิดเด้เด้เอาจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้าฝาก อ่ายายแอร์ in Belgium ด้วยนะจ้า